อย่าเพิ่งยกนะให้มันขึ้นมาก่อน
สวัสดีครับอยู่กับทอทัศนัยครับวันนี้เรามากู้รถไถ ตักตักปาล์มฮะแต่เผอิญตักต้นไม้ แล้วไหลลงครับ วันนี้มีพระเอกครับนี่วันนี้เรามีรถจี๊ป จี๊ปวินเลยครับ ดูว่า ง่ายๆไม่ต้องออกแรงครับ นี่ครับ วินชิวๆมาดึงขึ้นมาเลยครับง่ายๆครับ จี๊ปเราเองครับ เรียบร้อยครับ นี่เรามาดูพระเอกของเรา ดูจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บอุปกรณ์ครับวินยังไม่ถึง ยี่สิบวิ ในการเก็บกู้ รถตักครับ ไหลลงห้วยฮะ รถตักคันนี้ก็เหลือแต่แปลงคานหน้าใส่ครับ ตอนนี้ยังเป็นทางเดิมอยู่ ซื้อมาตักปาล์มครับ นี่ครับสภาพคีบ เอ้ยสภาพตัก ตักตัวนี้เฉพาะตักฮะซื้อมาใส่รถไถฟอร์ดนี่ซื้อมาแสนแสนสอง เหมือนได้ฟรีครับราคาแสนสอง ถ้าเกิดเราจะไปลงทุนซื้อรถ ที่เป็นแบบตักหรือเป็นแบบคีบแล้วมาแปลงเป็นที่ตักนี่ก็อยู่ พื้นๆก็สามแสนแล้วครับ แต่ตอนนี้รถคีบรถรถไถฟอร์ดติดคีบ ก็ราคาเริ่มถูกลงแล้ว อืม โอเคครับ สิ้นสุดภารกิจ
อันนี้เอาไปไว้กล่องมันมีหลายกล่อง
สิ้นสุดภารกิจครับ นี่มาดูรอย ร่องรอย ร่องรอยตกไปแล้ว เก็บกู้เสร็จแล้วครับโอเคครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าจะไปถ่ายทำอะไรต่อ นี่ไงรถจี๊ปพระเอกเรา